J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ ในรายวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษานะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกว่า เจ็ด อาร์ นะคะ เจ็ด อาร์ มีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อพูดถึงปัญหาใหญ่ในปัจจุบันนะคะ ภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่หลายๆคนได้ยินกันมานานแล้วนะคะ โดยภาวะที่ผิดปกติเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทุกคนมาก ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของผู้คนในเกือบทุกๆด้านเลย เพราะว่ามนุษย์มีการใช้พลังงานในด้านต่างๆมากขึ้น ทั้งการใช้พลังงานด้านการเกษตร การใช้ชีวิตประจำวัน ด้านอุตสาหกรรมนะคะ ด้านอุตสาหกรรมแล้วก็แต่ทำไมลูกมนุษย์เราเนี่ยแหละกลับหลงลืมเรื่องของการรักษาธรรมชาติทำให้ภาวะโลกร้อนเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้น อย่างที่ถามว่าเราใช้พลังงานมากขึ้นยังไงบ้าง เอาง่ายๆเลย ปกติเดือนนี้เดือนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมคะ อากาศจะเริ่มเย็นจำได้ไหมลูก แต่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะอืมเช้ามาอากาศเย็นตกสายอากาศร้อนตกบ่ายฝนตกนะคะ วันหนึ่งมีสามฤดูเลยแบบนี้ หรือว่าบางทีทำไมลูกร้อนมากนะคะ ร้อนมาก รวมไปถึงพอเราร้อนมากเราใช้อะไรคะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนก็จะมีพัดใช่ไหมลูก แต่เดี๋ยวนี้พอร้อนปุ๊บเปิดพัดลม ร้อนปุ๊บเข้าห้องแอร์ ก็เป็นเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเกษตร คนสมัยก่อนทำอะไรคะ ขี่ควายใช่ไหมคะ ใช้วัวใช้ควายในการไถนาในการทำเกษตรกรรมนะคะ หรือว่าใช้แรงงานของคนเนี่ยช่วยในการเกี่ยวข้าวช่วยในการดำนาก็จะใช้แรงงานคน แต่ปัจจุบันนี้แรงงานคนไม่มีหรือว่ามีลดน้อยลงก็เริ่มมาใช้เรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้น เริ่มมีการใช้เครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์กลไกมากขึ้นนะคะ ซึ่งเครื่องจักรต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรถไถไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้เกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของการใช้พลังงานมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถามว่าเขาช่วยในเรื่องของการประหยัดแรงงานก็จริง แต่ทำไมลูกเป็นการใช้วัตถุดิบอื่นๆนะคะ เป็นการใช้พลังงานด้านอื่นๆมากขึ้น ทีนี้ก็บอกว่าเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะ ภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะเรือนกระจกที่เราเคยได้ยินเคยได้ฟังกันมาเนี่ย เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกัน ซึ่งถามว่าภาวะโลกร้อนนะคะ ถ้าเกิดเราได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย เราจะเห็นว่าทำไมลูก มีงานมีผลการศึกษา มีเรื่องของการไปดูน้ำแข็งขั้วโลกเหนือนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือเนี่ยมีการละลายเพิ่มขึ้น อุณหภูมิของโลกจะเริ่มมีการสูงขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นหนึ่งองศา ถามว่าบางทีเราอาจจะไม่รู้สึกนะลูกที่บอกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นแค่หนึ่งองศา แต่เชื่อไหมคะว่าปริมาณน้ำแข็งเนี่ย จะจะลดลง แล้วพอน้ำแข็งลดลง <coughs> เขาทำไมลูกเขากลายเป็นน้ำใช่ไหมคะเขากลายเป็นน้ำเนี่ยปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเข้ามาในผืนแผ่นดิน เกิดคลื่นอย่างรุนแรง เกิดสึนามิ เกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันส่งผลกระทบกันไปหมดเลยนะคะ และอย่างง่ายๆเลย บ้านเราทำไมลูกเกิดภาวะฝนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลานิญาหรือเอลนิโนอะไรพวกนี้นะคะ ก็ทำให้มีการสภาพภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลง บางคนทำไมลูกบางพื้นที่จากที่เคยอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็กลับกลายเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง หรือบางพื้นที่ที่น้ำท่าพออยู่พอกินพอใช้ กลายเป็นว่าทำไมคะ มีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น มีน้ำท่วมมากขึ้น อย่างเนี้ย อย่าง อย่างถามว่าอย่างบ้านคุณครูเนี่ย โอ้ น้ำท่วมหนักเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหมลูก อันนี้ก็เกิดจากสภาวะต่างๆนานา แต่ปีนี้ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าน้ำจะท่วมได้ถึงขนาดนี้นะคะ ระดับน้ำใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างวันนี้ครูเป๋าก็ไปเยี่ยมแม่มากลับไปบ้านมา น้ำก็เพิ่งจะลงไปนิดเดียวเองนะคะ ก็ต้องคอยสูบน้ำออกจากบ้าน บริเวณรอบๆบ้านน้ำก็ท่วมหมดเลยนะคะ ก็เป็นผลมาจาก ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ปริมาณน้ำฝน หรืออย่างวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมลูกหูฝนตกตลอดเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ทีนี้เขาบอกว่าอย่างเรื่องของโลกเนี่ยนะคะ โลกอยู่ในมือเรา นะ เราช่วยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างสิ่งดีๆ สิ่งดีๆนั้นเกิดจากอะไรง่ายๆเลยนะคะ เราช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เราช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้ เป็นเรื่องของการลดการใช้พลังงานต่างๆนะคะ อย่างอันเนี้ยลูก เขาบอกว่าในปัจจุบันนะคะ สังคมยุคใหม่หันมาให้ความสนใจของภาวะโลกร้อนกันมากขึ้น และหนึ่งในหลักการที่จะช่วยภาวะโลกร้อนได้นั้น ก็เคยได้ยินหลักการ สี่ อาร์ มาแล้วใช่ไหมลูกสมัยก่อนเราจะมีแค่ สี่ อาร์ ก็คือ Reduce Reuse Recycle แล้วก็ Repair นะคะ แต่ด้วยที่ว่าปัจจุบันเนี่ยของเสียมันมีมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดจากการที่มีประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการจัดการเพิ่มขึ้นต่างๆ มีการใช้งานมากขึ้น ก็เลยมีหลักการที่เราเรียกว่า เจ็ด อาร์ เข้ามานะคะ มีเพิ่มเข้ามาอีก สาม ตัวอีก สาม อาร์ ซึ่งจะได้แก่อะไรเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะ แต่อย่างน้อย สี่ อาร์ ง่ายๆที่เราเคยใช้เป็นพื้นฐานมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ reduce reuse recycle หรือว่า repair นะคะ เราเคยได้ยินบ่อยๆ โอ๊ย กระดาษ recycle นะ อันนั้นก็เอาไป recycle อันนี้ก็เอาไป recycle ใช่ไหมคะ เราจะได้ยินคำคำนี้บ่อย แต่หลายหลายคำเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเราไปทำความรู้จัก แต่ก่อนอื่นนี่คุณครูให้ดูภาพนี้ก่อนเลยลูกนะคะ เป็นภาพของ <coughs> เมืองอุตสาหกรรมเห็นไหมลูก มีตึกรามบ้านช่องมีแหล่งเรื่องของอุตสาหกรรมเกิดขึ้น แต่ส่งผลกระทบกับในเรื่องของดิน เกิดภาวะการแห้งแล้ง เพราะอะไรคะ พอมีเมืองอุตสาหกรรมเกิดขึ้น สภาพของดินสภาพของธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องถูกทำลายลงไปนะคะ แล้วพอมีอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องของฝุ่น เรื่องของควันพิษ เรื่องของฝนกรดเข้ามานะคะ จากฝนที่เคยมีตกต้องตามฤดูกาลฝนก็เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีภาวะของการเป็นฝนกรด พอฝนกรดหล่นตกลงมาพื้นดิน พื้นดินก็กลายเป็นดินที่เสียหายนะคะ เป็นดินเสื่อมโทรม เป็นดินเสื่อมสภาพไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพให้เด็กๆได้เห็นว่า หนึ่ง มันมีความเจริญเกิดขึ้นมาก็จริง มันมีความสะดวกสบาย มันมีอุตสาหกรรม มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามากมาย แต่สิ่งที่เราต้องสูญเสียไปก็คือในเรื่องของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถามว่าสองสิ่งเนี่ยมันสามารถไปควบคู่กันได้นะคะ มันสามารถไปควบคู่กันได้โดยที่อยู่ที่พวกเราทุกคนนะคะ อยู่ที่พวกเราทุกคน พวกเราต้องตระหนักรู้ แล้วก็ช่วยกันในการทนุบำรุงแล้วก็รักษา แล้วก็สร้างแนวความคิดขึ้นมาใหม่ๆ เพราะเราเป็นเยาวชนรุ่นหลังๆที่ทำไมลูกอยู่ในกับการพัฒนานะคะ เรามีความรู้ เรามีเทคโนโลยี เรามีการพัฒนาเนี่ย เราต้องนำเทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนานั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาลูกๆมาดูในเรื่องของ เจ็ด อาร์ ลดลดโลกร้อนง่ายๆด้วยด้วยตัวเราเองนะคะ หันมารักษาโลกกันในวันนี้ อนาคตก็จะเต็มไปด้วยความสุข อาร์ แรกเลยนะคะ ก็คือ Refill อ่า Refill ก็คือการปฏิเสธหรือพยายามลดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่จะสร้างปัญหาขยะรวมทั้งเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกล่องโฟม ใช่ไหมลูก อ่า หรือว่าขยะมีพิษอื่นๆ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของกล่องกล่องโฟมในปัจจุบันนี้ทำไมลูก ร้านไหนที่ใช้กล่องโฟมจะมีความรู้สึกว่าทำไมคะ หืม ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วลูกรู้ไหมคะว่ากล่องโฟมเนี่ยใช้อายุนะคะ ใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายตั้งกี่ปี มีใครตอบได้ไหมคะ กล่องโฟม การย่อยสลายของกล่องโฟม ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกแล้วก็ขวดเนี่ยจะใช้เวลาในการย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยนะคะ ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย สี่ร้อยห้าสิบ ปี แต่สำหรับโฟมนะคะ สำหรับโฟมจะไม่ย่อยสลาย ถามว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆก็จริง เราอาจจะเห็นโฟมที่ทำไมลูก มันพัง มันกร่อนไป มันพังไปใช่ไหมคะ แต่มันไม่ได้ย่อยสลาย เพราะว่าอนูของโฟมเนี่ย ของเม็ดโฟมเนี่ย ก็จะกลายเป็น เอ่อ ที่เขาเรียกว่าเป็นไมโครนะคะ เล็กลงไปแล้วก็ฝังลงไปในดิน หรือว่าจะไหลลงไปในน้ำ ทำให้กลายเป็นไปผสม เอ่อ รากไม้ รากต้นไม้ก็จะดูดซึมเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วปูกุ้งหอยปูปลาก็จะมากินพวกนี้เข้าไปนะคะ เป็น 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 เอ่อ ชิ้นเล็กๆ เป็นอนุภาค เป็นอนุภาคเล็กๆเลยนะคะ กุ้งหอยปูปลาก็จะมีอนุภาคของโฟมอยู่ในร่างกาย แล้วเราก็จะไปจับกุ้งหอยปูปลาเหล่านั้นมากินนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใช้เป็นวัสดุ เอ่อ เขาเรียกว่าวัสดุทางธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบตองนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนครูเป๋าจำได้เด็กๆเนี่ย ถ้าไปซื้อเนื้อหมูนะคะ ทางภาคเหนือเขาจะใช้เป็นเหมือนใบไม้อะนะคะ ใบ ใบต้นสักนะคะ ใบใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็เอามาห่อ หรือบางทีอาจจะเป็นใบบัวนะคะ พวกนี้มันก็จะใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายเพียงแค่ สี่สิบ ถึงห้าสิบ วันแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหม ห่างกันเป็นสิบ สิบเท่าเลยนะคะ ในขณะที่พลาสติกถุงพลาสติกเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิเสธนะคะ การปฏิเสธโดยไม่รับของ หรือว่าเอาง่ายๆเลยเนี่ย เราเคยไปซื้ออาหารสำเร็จรูปใช่ไหมคะ อาหารกล่องๆที่เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปแล้วเขาอุ่นมาให้เนี่ย แล้วเขาก็จะมีช้อนมีส้อมให้เราใช่ไหมลูกที่เป็นพลาสติกเนี่ย เราสามารถปฏิเสธได้นะคะ ไม่เอาช้อนค่ะ ไม่เอาช้อนส้อมค่ะ ไม่เอาช้อนค่ะ หรืออย่างของครูเป๋าง่ายๆเลย ครูเป๋าจะสั่งโยเกิร์ตมาทานนะคะ สั่งซื้อทีนึงสัปดาห์หนึ่งก็โหลหนึ่ง เป็นโยเกิร์ตเป็นถ้วยๆนะคะ ครูเป๋าก็จะบอกเลยว่าไม่เอาเกาะ ไม่เอาช้อนค่ะ ไม่เอาช้อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ เพราะช้อนที่บ้านเรามีใช่ไหมลูก ถ้าเกิดเราเอาช้อนพลาสติกมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นขยะไปนะคะ หรือแม้กระทั่งไปซื้อนมเปรี้ยวมาเนี่ย พอพนักงานขายก็จะหยิบหลอดมาให้ครูเป๋าก็จะบอกไม่เอาหลอดค่ะ เพราะว่าเราสามารถมาเทใส่แก้วที่บ้านรับประทานได้อะไรได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการลดการใช้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อโลกนะคะ หรือว่าอย่างบางทีทำไมลูกร้านบางร้านนะคะ นี่ร้านบางร้านเขาอาจจะใช้ภาชนะที่ผลิตจากเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ชานอ้อยนะคะ เป็นชานอ้อย อันนี้เดี๋ยวครูปะโชว์ขึ้นมาให้เห็นนะคะ ก็จะสามารถย่อยสลายได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบจากจากจากธรรมชาตินะคะ หรืออย่างตอนนี้มันมีกระแสขึ้นมาใหม่นะคะ เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นใบเล็บคุดลังกาที่ใบเขาจะห่อห่อขึ้นมาสามารถใช้แทนเป็นถ้วยชามได้นะคะ ในการใส่กับข้าว หรือว่าอย่างตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ไปแอบถ่ายเขามา <laughs> เขาก็จะบอกว่าผลิตจากเยื่อพืชธรรมชาติเห็นไหมคะ ผลิตจากเยื่อพืชธรรมชาตินะคะ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยอันนี้ <laughs> นะคะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นะคะ ก็จะเป็นแก้วนะคะ เป็นแก้วน้ำที่มีขายแล้วก็สามารถเอาไว้ชงกาแฟได้เอาไว้อะไรได้นะคะ ก็เขาบอกว่าผลิตจากเยื่อพืชธรรมชาติก็สามารถย่อยสลายได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ refill นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ R ที่สองก็คือ refill refill นะคะ ก็เป็นการซื้อสินค้าชนิดเติม เราเคยซื้อ เจลอาบน้ำมาเป็นขวดใช่ไหมคะ จิ้งจกอยากเรียนด้วย จิ้งจกอยากเรียนด้วยครูแป๋วสอนทีไรจิ้งจก ตลอดนะคะอ่ะเราเคยซื้อยาอ่ะเป็นครีมอาบน้ำมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นขวดมาใช่ไหมลูกพอต่อไปเนี่ยมาใช้หมดเราก็สามารถไปซื้ออย่างซองมาเติมได้นะคะ ก็เป็นการลดปริมาณของขวดลงนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆนะคะ เราก็อาจจะซื้อเคยซื้อเป็นแกลลอนมาใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดเราซื้อแกลลอนแกลลอนแกลลอนมาแบบเนี้ยนะคะ มันก็ทำไมคะ มีแกลลอนสะสมเพิ่มเติมใช่ไหมลูก แล้วแกลลอนก็เป็นพลาสติกบอกแล้ว แต่ถ้าเกิดปริมาณของพลาสติกแบบแกลลอนเนี่ยกับปริมาณที่เป็นถุงเห็นไหมคะ พลาสติกมันก็จะปริมาณมันก็จะน้อยลง แล้วก็จะใช้แบบชนิดเติมอ่ะเรามีเรามีภาชนะอยู่แล้วเราก็ซื้อมาเติมได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ refill นะคะ เป็นการเติมนะลูกอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ return return อันนี้ต้องปิดปิดปิดยี่ห้อก่อนนะคะ <laughs> ลูกๆเดาเองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ส่งบรรจุภัณฑ์กลับสู่ผู้ผลิตได้นะคะ เช่นขวดแก้วต่างๆ ที่เราเคยเห็นเวลาที่เราไปรับประทานอาหารตามร้านอาหารใช่ไหมลูก ก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็นขวดแก้วเนี่ย <coughs> นะคะ เราก็เทใส่แก้วเรารับประทานเสร็จแล้วเขาก็เก็บขวดเอาไปแล้วเขาก็จะเอาไปผ่านกระบวนการต่างๆของอุตสาหกรรมของเขาไปล้างไปฆ่าเชื้อไปต่างๆ แล้วก็บรรจุใหม่เข้ามาอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการลดการใช้ ทรัพยากรได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีหลายยี่ห้อนะคะ มีหลายยี่ห้ออย่างที่เราไปเห็นไม่ใช่เป็นขวดพลาสติกจะเป็นขวดแก้วนะคะ แล้วก็เอากลับไปใช้ใหม่นะคะ เอากลับไปใช้ใหม่ใช้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ครูเปิดชอบมากนะคะ เป็นเรื่องของ repair หรือว่าเรื่องของการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป นอกจากจะช่วยประหยัดเงินซื้อของใหม่แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ทำให้กลายเป็นขยะแบบไร้คุณค่าอีกด้วยนะคะ เมื่อสองวันก่อนดูข่าวว่า เสื้อผ้ามือสองของที่ที่หนึ่งกลายไปเป็นขยะให้กับอีกประเทศหนึ่งเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้อย่างบอกว่าเวลาที่เราซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ สมมุติว่ากางเกงเราขาขาดหัวเข่าขาดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเย็บอาจจะซ่อมได้ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไปเลย แล้วไปซื้อของใหม่ มันก็กลายเป็นเรื่องของสิ้นเปลือง หรือถ้าเกิดบางคนทำไมลูก create อ่า สร้างสรรค์มี มีแนวคิดใหม่ๆอ่ะลูกดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ กางเกง กางเกงยีนหัวเข่าขาดก็จริง แต่ทำไมลูกอ่าฉันปะจ้า ฉันเย็บฉันปะจ้า แล้วฉันสอยจ้า ฉันทำลวดลาย กางเกงยีนไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวเท่านั้น ลายประจำตัวของของฉันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวความคิดในเรื่องของการรีแพร์ซ่อมแซมนะคะ เราซ่อมใหม่ได้อ่ะ อย่างอันนี้นะคะ เสื้อขาด เป็นไงลูก <coughs> เสื้อขาดแทนที่จะทิ้งไปใช่ไหมคะ ก็ ตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็หาเศษผ้า หา อ่า ลูกมา อ่า หาเศษผ้าสวยๆ แล้วก็เอามาแตกตกแต่งเป็นดอกไม้ ว้าว อ่า ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเช่นเดิมนะคะ ใครมาเห็นอาจจะแบบ เฮ้ย เท่อะ อะไรประมาณนี้ รวมไปถึงเรื่องของอะไรลูก สิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมัน มันแตกมันหักได้ มันซ่อมได้อย่างกรรไกรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราใช้ใช้ไปเนี่ยบางทีไอ้ตัว ตัว ตัวที่จับนะคะ ที่มันเป็นวงกลมๆเนี่ย มันก็จะชอบหลุดออกมาใช่ไหมคะ จาก จากตัวกรรไกร เราสามารถใช้กาวร้อนหยอดเนี่ยก็ยังใช้งานต่อไปอีกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วยในเรื่องของ หนึ่ง ค่าใช้จ่าย สอง ช่วยในเรื่องของทำไมคะ ลดการใช้วัสดุต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดนะลูก หลายๆคนก็อาจจะ create ได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าครูเป๋าจะดูซิ เออ อาจจะให้งานมีใครมีเสื้อผ้าแบบที่ขาดแล้วอะไรแล้ว แต่ยังสภาพยังดูดีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอากลับมาซ่อมแซม เอากลับมาซ่อมแซม เอากลับมาปรับปรุง หรือทำไมคะ สามารถเปลี่ยนแบบได้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงแบบได้ ทำใหม่ให้ดูดีเสื้อตัวใหญ่ๆได้ไหมคะ เอามาใส่ เอามาตัดแขนออกทำเป็นชุดนอนก็ได้อะไรก็ได้นะคะ เนี่ยส่วน reuse นะคะ ก็คือเป็นการนำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ เช่นอะไรลูก เวลาที่เราไปซื้อของใช่ไหมคะ เขาให้ถุงพลาสติกเรามาเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะเอาถุงผ้าไปใส่ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเกิดเฮ้ยเราไม่มีถุงผ้าหรือของบางอย่างมันใส่ในถุงผ้าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องใช้ถุงพลาสติก เราก็สามารถนำถุงพลาสติกนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ใช้ซ้ำได้อีก อย่างตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็ไปแอบถ่ายเข้ามาเหมือนกัน ใช้แล้วใช้ซ้ำทำเพื่อโลกนะคะ ก็จะเป็นสโลแกนของของเขานะคะ หรือว่าทำไมคะ พอใช้แล้วมันเริ่มมันเริ่มเปื่อยแล้วมันใช้ไปหลายรอบแล้ว มันมันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถนำมาใส่ขยะ แทนที่เราจะต้องไปซื้อถุงดำใช่ไหมคะ ให้เป็นการสิ้นเปลืองเนี่ย เราก็สามารถนำถุงพลาสติกเหล่านี้ให้มา เป็นถุงขยะได้นะคะอ่ะอันนี้นำเสนอค่ะถุงผ้าค่ะ นี่เราอาจจะมีลาย ซื้อไปซื้อถุงผ้ามาหรือว่าไปซื้อผ้ามาอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเสื้อเก่าๆเนี่ยเสื้อเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ แขนเป็นแผลละไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วเราอาจจะเอามาตกตัดนะคะ เอามาตัดแล้วก็ตกแต่งเป็นกระเป๋าเอาไว้สะพายได้อะเอาเศษผ้ามาตัดแปะนะคะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลวดลายก็คือความน่ารัก อันนี้ก็เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการรีไซเคิลก็คือการคัดแยกขยะที่สามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ยหรือสามารถขายได้ แล้วเอาไปแปรรูป เช่นอะไรลูกกระดาษนะคะ ลูกเคยเห็นไหมคะที่เขารับซื้อกระดาษนะคะ เขาก็จะมีการคัดแยกใช่ไหมลูกกระดาษขาวกระดาษหนังสือพิมพ์ต่างๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปผ่านกระบวนการย่อยและทำเป็นกระดาษขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็มีหลายประเภทแบบนี้ และอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เน้นตรงนี้เลยนะคะ ที่ไปถ่ายมัน อุ้ย แป๊บหนึ่งลูก อันนี้ปิดยี่ห้อก่อน <laughs> เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน นะคะ ที่ถุงเนี่ยครูเป๋าชอบตรงนี้เขาบอกว่าฉันรีไซเคิลได้อ่านะคะ ฉันรีไซเคิลได้แสดงว่าสามารถทำไมคะ เอาไปผ่านกระบวนการเอาไป กลับมาทำใหม่นะคะ เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ดีๆนะคะ หรือ บางครั้งทำไมลูก ถ้าเราไม่ขายเองอย่างเงี้ย เราอาจจะเอาไปให้คนอื่นก็ได้นะคะ เขาก็สามารถขายได้ ง่ายๆเลยอย่างที่ครูเป๋าทำทำไมรู้ป่ะลูก มันจะมีน้ำมัน เวลาที่เราทำกับข้าว เวลาที่ทอดอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีน้ำมันเหลือเยอะๆใช่ไหมคะ ถ้าเราเทลงไปในถังหรือว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไขมัน เป็น ทำให้เกิดการอุดตันได้ ครูเป๋าก็จะกรอกใส่ขวดทิ้งเอาไว้ เทใส่ขวด เทใส่ขวด พอเวลาเราทอดอะไรเยอะๆเสร็จแล้วเราก็เทน้ำมันใส่ขวด ก็ปรากฏว่ามีคนเนี่ยที่เขามาเก็บขยะอยู่ที่หมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นพวกเทศบาลอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอาขวดน้ำมันเนี่ย บางทีก็เดือนหนึ่งก็ให้เขาไปทีหนึ่ง บางทีก็สองเดือนอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาขายได้นะ ขวดนึงอะแปดบาทเลย เขาก็ถามบอกว่าครูเป๋าจะเอาตังค์ไหมบอกโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เก็บไว้ให้อย่างเงี้ยนะคะเขาก็แบบเออถามว่าอย่างน้อยเนี่ยสมมติบ้านละขวดสองขวดเนี่ยสิบบ้านเนี่ยเขาก็ได้แล้วขวดละแปดบาทแปดบาทที่เขาเอาไปขายเขาก็อาจจะมีเงินไว้สำหรับซื้อข้าวกินหรือว่าเอาไปรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนกับเราทำบุญด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายด้วยแค่ทำไมคะเราใส่ใจเราดูแลในเรื่องของตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ รีไซเคิลกี่กี่รีแล้วคะกี่ R แล้ว R ที่เท่าไหร่แล้ว อ่านับด้วยนะนับด้วยนะอ้าวต่อไป reduce นะคะ reduce ก็คือเรื่องของการลดการบริโภคทรัพยากรต่างๆอันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกเลยเพราะทำได้ง่ายที่สุดเหมือนอย่างที่พวกเราทำนะคะเด็กๆโรงเรียนจันทศิริทำอยู่แล้วจากอะไรลูก ใช้ถุงผ้าเห็นไหมคะเวลาที่เรามารับหนังสือเวลาที่เรามารับนมนะคะเราก็ใช้ถุงผ้าอันที่สองเราเตรียมอุปกรณ์ของเรามาอยู่แล้วด้วยก็คือแก้วน้ำใช่ไหมลูกนะคะเรื่องของการใช้แก้วน้ำเนี่ยเราก็ไม่ไปซื้อน้ำที่ทำไมคะเป็นขวดพลาสติกอ่ะเราก็สามารถซื้อน้ำแล้วก็ใส่แก้วได้เลยก็เป็นการลดการใช้พลาสติกรวมไปถึงตะเกียบ ลูกๆเคยเห็นใช่ไหมคะเวลาที่เราไปทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็จะมีตะเกียบเป็นซองๆให้บางทีเรารู้สึกอุ้ยเหมือนดีจังเลยอ่ะมีตะเกียบเป็นซองๆให้สุขอนามัยดีจังเลยแต่ตะเกียบทำจากอะไรลูก ทำจากไม้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดต้นไม้เพื่อที่จะเอามาเหลาทำตะเกียบ ก็เป็นการทำให้ทรัพยากรเนี่ยเกิดการสูญเสียเพราะตะเกียบบางตะเกียบประเภทนี้คือทำไมลูกใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเรามีตะเกียบส่วนตัวนะคะเรามีตะเกียบส่วนตัวของเราเนี่ยกินเสร็จแล้วเราก็ล้างแล้วเราก็เก็บอ่ะสามารถใช้ได้อีกอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการประหยัด หรืออย่างอันนี้นะคะ ใช้แก้วน้ำส่วนตัวอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะใช้แก้วน้ำส่วนตัวไม่ต้องไปเอาแก้วกระดาษของคนอื่นเขาไม่ต้องไปหยิบแก้วพลาสติกมากินน้ำแล้วก็ทิ้งไปนะคะถ้าเกิดอย่างเราไปสถานที่บางที่นะคะอย่างโรงพยาบาลอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีถังน้ำเย็นใช่ไหมลูกพอมีถังน้ำเย็นเนี่ยเขาก็จะมีแก้วกระดาษเคยเห็นใช่ไหมคะที่เป็นกลวยๆนะคะคนก็จะไปหยิบมาแล้วก็กรอกดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เอาทิ้งลงถังขยะไปก็เป็นการเพิ่มปริมาณขยะ หรืออย่างบ้านเรานะคะโรงเรียนเราง่ายๆเลยทำไมลูก โห นโยบายมากมายเลย Eco School เลยนะคะก็คือเป็นเรื่องของการลดการใช้ ลดการใช้ทรัพยากรนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของการรับประทานอาหาร นะคะแม้กระทั่งในเรื่องของการรับประทานอาหารรับประทานให้หมดไม่ให้เหลืออย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วทำไมคะถ้าเราทานข้าวเหลือแค่คนละหนึ่งช้อนคนละหนึ่งคำ เด็กนักเรียนเจ็ดร้อยคนเหลือข้าวเจ็ดร้อยช้อนเหลือข้าวเจ็ดร้อยคำ สมมุติว่ามีคนทานข้าวเนี่ยหนึ่งคนทานยี่สิบช้อนเจ็ดร้อยช้อนทานได้ตั้งเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยช้อนทานได้ตั้งเท่าไหร่คะ สามสิบห้าคนเลยนะคะ แล้วลองคิดถึงสภาพว่า แล้วถ้าเกิดคนทั้งประเทศเลยเนี่ย ทานกันแบบนี้ นะ โอ้โห เรา เรา เราเอา เราเอาข้าว เราเอาอาหารทิ้งไปเนี่ย เป็นขยะสูญเสียพลังงานไปมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ เราต้องช่วยกันนะคะ เราต้องช่วยกันในการดูแลแล้วก็รักษา นะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนในเรื่องของ เจ็ด อาร์ ไปแล้วนะคะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหม มีใครอยากจะซัก อยากจะถาม อยากจะเสนอแนะแนวความคิดอะไรไหมคะ อ่า ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มี ครูเป๋ามีงานให้เด็กๆทำนะคะ ครูเป๋ามีงานให้เด็กๆทำ เป็นภาระงาน ให้เด็กๆเขียนวิธีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้หลักการ เจ็ด อาร์ ตามแนวความคิดของตัวเองมา สิบ ข้อ นะคะ ให้เขียนวิธีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาโดยใช้หลักการ เจ็ด อาร์ นะคะ มา สิบ ข้อ เมื่อกี้ครูเป๋าก็พูดไปตั้งเยอะตั้งแยะเลยเห็นไหม ครูเป๋าก็มีวิธีการในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นอกเหนือจากการปลูกต้นไม้ นอกเหนือจากการที่ไม่ใช้ของที่ทำไมคะ อย่างไม่คุ้มค่าเสื้อผ้าอย่างของที่บ้านนี่ทำไมลูก ก็ใช้ไปจน ถ้าคิดว่าไม่ไหวก็อาจจะเอาไปทำเป็นผ้าคีริ้ว เอาไว้เช็ดรถ เอาไว้เช็ดของอะไรได้นะคะ อย่างเสื้อกล้าม เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดเสื้อผ้าบางตัวที่ทำไมคะ เราใส่ไม่ได้ครับ แต่สภาพยังดีอยู่ เราก็สามารถนำไปบริจาคได้นะคะ หรือแม้กระทั่งตุ๊กตุ่นตุ๊กตาทั้งหลายทั้งแหล่ ทำไมลูก โตแล้วไม่เล่นแล้ว จะเอาไปทิ้งถังขยะก็เสียดาย อ่ะ เราก็สามารถเอาไปรวบรวมแล้วก็เอาไปบริจาคให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปัน แล้วก็เราก็ได้บุญด้วยนะคะ แล้วเราก็มีความสุขจากการแบ่งปัน อันนี้ให้ส่งพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำแล้วก็จะให้ส่งเป็นการบ้านนะจ๊ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงไปสำหรับวิชาเรื่องของ สิ่งแวดล้อมศึกษานะจ๊ะ หวังว่าเด็กๆคงจะมีความสุขแล้วก็มีแนวความคิดที่จะนำไปปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ